chatgpt X Canva ไปดูกันว่า Plugin ใหม่จาก Canva ใน chatgpt Version Plus มันดีจริงอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้หรือเปล่า นะครับถ้าใครจ่ายเวอร์ชัน Plus 20 เหรียญต่อเดือนเนาะเราสามารถเลือกปลั๊กอินได้แล้วปลั๊กอินตัวล่าสุดที่เป็นที่เลื่องลือกันในโลกโซเชียลมากๆคือ Canva ครับ Canva ทำปลั๊กอินมาลง chatgpt มันทำอะไรได้บ้างไปลองกันเลย ฉันวางแผนจะเปิดร้านเบอร์เกอร์ที่ทำมาจากปลาโดยเฉพาะช่วยออกแบบโลโก้ให้หน่อย ผมกดไปปุ๊บ ความสามารถของ chatgpt ในการเข้าใจภาษามนุษย์ สามารถเนี่ยช่วยแตกรายละเอียดว่าร้านเบอร์เกอร์ที่ทำมาจากปลาโดยเฉพาะ มันจะต้องมีโลโก้จะต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้าง หลังจากนั้นมันจะถามมาครับ อย่างมันถามว่าคุณมีชื่อร้านยัง สีที่ชอบคือสีอะไร สไตล์ของโลโก้ที่ชอบ minimal vintage เนาะ แล้วก็ข้อความหรือสโลแกนเนาะ ผมก็ตอบไปครับ ชื่อว่า McFish Burger เนาะ สีฟ้าน้ำทะเล สไตล์แบบมินิมอลหรือโมเดิร์นก็ได้ tagline ช่วยให้คิดหน่อยดี เขาก็เสนอไอเดียมา อันนี้พลังของ ChatGPT 4 เนาะ ประทานปลาสดชื่นทะเลอุ้ยผมชอบมากๆนะครับ อันที่ 5 เท่มาก โอเคเนี่ยครับ พอเขาเข้าใจบริบททุกอย่างที่เราต้องการในงานดีไซน์แล้วเนาะ สิ่งที่เขาทำเขาก็จะไปหา template ที่ใกล้เคียงมาให้ เริ่มเลยCanva ก็เริ่มทำหน้าที่นี้หลังจาก chatgpt ทำมาตลอดนะครับ สุดท้ายสิ่งที่ Canva แนะนำมาเนาะคือ template เนี่ย ซึ่ง template บาง template ก็ไม่ใช่ template โลโก้ด้วย เป็น template แบนเนอร์งงๆอยู่เหมือนกันเนาะ เนี่ยมี template แบบนี้ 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 ซึ่งเอาในความจริงมันก็ไม่ได้สอดคล้องกับสีฟ้าน้ำทะเลแล้วก็ปลาของผมเลย หรือเบอร์เกอร์ของผมเลยนะครับฉันอยากได้ที่มีไอคอนเบอร์เกอร์อยู่แล้วด้วย มันก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวเราสร้างให้ใหม่นะ สุดท้ายก็ไม่ได้สร้างให้ bug ความพยายามรอบ 2 ของผมนะครับ ยังใช้ภาษาไทยอยู่ จะเปิดร้านเบอร์เกอร์ ออกแบบโลโก้ให้หน่อย มันก็ถาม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 บอกว่าเน้นไอคอนไม่เน้นเทคแค่นั้นเลย แต่คราวนี้เป็นไอคอนแล้วครับ แต่มันก็ยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับเบอร์เกอร์เยอะมากแค่นั้นเนาะ มันออกมาเป็นแบบนี้ แบบนี้ อ่ะ อันนี้น่ารักมาก อันนี้น่ารักมาก อันนี้ อันนี้สามารถกด template พวกนี้ไปแก้ต่อได้ อ่ะ ความพยายามผมยังไม่สิ้นสุด ผมบอกว่า help me design burger logo ให้หน่อย ที่ออกมาเขายังไม่มีเบอร์เกอร์อยู่ก็อยากได้รูปแบบเบอร์เกอร์ก็เลยบอกว่า select burger icon ให้หน่อย อ่ะ พอพูดคำว่า select burger icon ปุ๊บ มาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่ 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 หรือนี่ อันนี้สวยมาก บอกเลยว่าสุดท้ายแล้ว plugin ของ Canva ใน chatgpt version Plus เนี่ยครับ มันไม่ได้ช่วยออกแบบนะ มันแค่ช่วยหา template ตามบริบทหรือโจทย์ที่เราต้องการ แล้วมันจะให้เราครับ เอาคำพวกนั้นน่ะที่ GPT ช่วยคิดนะครับ ไปลองวางในดีไซน์ในเว็บ Canva เอง มันยังไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นในปัจจุบันเนาะ ชอบอันนี้ครับ ผมกดปุ๊บ จะลิงก์มาที่ Canva เนาะ แล้วเราก็ต้องปรับเอาเอง โอเค เป็นสีฟ้าน้ำทะเล แล้วก็เป็น McFish Tasty Burger สมมุติเราเปิดโหมดสร้างเบอร์เกอร์ขึ้นมาใหม่เลย แล้วเราพิมพ์คำว่าเบอร์เกอร์เนาะ มันก็จะเจอแล้วตรงได้ง่ายกว่าอย่างเงี้ย เราก็หยิบอันเนี้ยมาปรับได้ง่ายกว่า ส่วนตัวมันเป็นแค่กิมมิคที่ Canva น่าจะลอง test บางอย่างกับ chatgpt เนาะ แต่คิดว่าอนาคตถ้ามันไปถึงจุดที่มันสามารถตัวก็คาดหวังว่าในอนาคต สมมติเราอยากทำ Carousel Post 5 โพสต์ต่อเนื่องกันขึ้นมา แล้วเราพิมพ์ก็ให้ chatgpt ช่วยคิดเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราเลือก template มันเอาลง template ให้หมดเลย เข้ามา final งานสุดท้ายในเว็บ Canva อันเนี้ยผมว่ามันน่าจะ work มากๆ ก็รอดูว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วปลายทาง chatgpt plugin โหมด Canva เนี่ยมันจะไปถึงจุดนั้นไหมนะครับ แต่ส่วนตัวตอนนี้บอกเลยว่าไม่ได้ช่วยอะไรเยอะมากขนาดนั้น แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ช่วยหาได้ง่ายขึ้น ก็ไปลองเล่นกันได้เนาะ อย่าลืมว่าต้องสมัคร chatgpt เวอร์ชัน Plus นะครับ